สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง O E E F B สองเจ็ดเก้าเก้า ไม่ได้เปิดคลิปนานแล้วนะครับอีกแค่นี้ค่ะเนี่ยผมไม่ได้เปิดคลิปนานแล้ว ผมจะมาเล่น Call of Duty Mobile โอ้โห ด่านด่านเรือแล้วกันนะ เออทุกคน ทุกคนเคยเล่น Call of Duty ปะ แบบมันมีหน้าหน้าปกสีฟ้า หน้าปกสีฟ้าทุกคน มันเป็นหน้าปกสีฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรอดูได้เลยเพราะว่าผมจะยิง ทุกคนจะเล่นหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เอาโอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ผมเล่นสไนไม่เป็นนะ แต่เล่นปืนพกเป็นอยู่ หน้าตายเลยทุกคน นี่เราต้องเล่นนี้เนี่ย ของถนัดของแจ่ม
Lost the lead.
โอเค
Smoke out.
เออ ใช้
Tango down.
ใช้ เอ้าเอ้าทุกคนผมเดินไม่ได้ อะไรวะ ผมเดินไม่ได้
Contact with enemy.
แกแกแก โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยตึงว่ะ
Smoke out.
ยากกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วทุกคน ด่านนี้โคตรยาก ไม่ใช่ด่านนะทุกคนคนเนี่ยมันยาก
Enemy in sight. Reloading! Cover me! Target down!
ไม่ใช่ก็เรา เอ้ยตาย
Lost the lead.
เรียบร้อยอีโมเช่ทุกคน โมเช่โมเช่ ครับผมนะ ไหน
Bring it up, squad.
ผมไม่กล้านี่หว่า โดน มองไงว่าไอ้ฟิว โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้จบเกมทุกคนเพอโอ้ my god น่าเดี๋ยวตานี้ผมแก้มือ ผมเจอกูแน่ ผมแก้มือแน่ ผมแก้มือแล้วผมก็จริงละ อันนี้ผมผม จะผมจะไม่พูดนะ
Throwing smoke grenade.
มันจะรบกวนสมาธิ
Reloading. Cover me.
อืมตายกู โดน แน่
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
มาเสียโดนแน่ โดนแน่โดนแน่โดนมัน
Lost the lead. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Reloading.
รีเลือดรีเลือดรี
Targets in sight.
เออ อุ้ยตานี่เอากูเดี๋ยวทุกทุกคนเห็นบ้าผมตาย แม่งมาจากไหน
Smoke out.
ลูกเสิร์ฟนำวิถี
Heads up. Enemy U A V spotted.
โอ้โห
Changing mag! Cover me!
ไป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 ช่วยผม
We've taken the lead.
เออ เออ เออโอ้ย
By. Repeat, U A V recon is standing by.
เรือไปไอ้ไอ้นั่นเป็นอมตะร่างหนึ่ง
U A V online.
อมตะชั่วคราวดีกว่า
Throw smoke grenade. Contact with enemy.
อืมเยียทาซี ใครที่เป็นวงบัสนะ โอ้โห
Target down!
วงบัสอะอย่าเอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ดิผมผมไม่ขอขอโทษครับใครที่เป็นวงบิ๊กเบย์คือดีนะครับ
It's too close. Fight harder.
ว้าวเยียทา ซี
Keep on them.
เดี๋ยวไปดูตอนจบเลย โอ้ยกูตาย โอ้ยเรื่องมันเหลือนิดเดียวอ่ะ โอ้
Smoke out.
สโมกเหรอ เจ้าสไลด์เรื่องหัวไหมป้าง เออคน ว้า ผมก็ไลค์เขาเพราะว่าเขาเล่นเก่ง นะมาดูเขาเขาเล่นนะ ฮันเน่ เขาเล่นเก่งนะ ไปข้ามเลย อันนี้มันจะเป็น คอปปี้อันนี้ทุกคน ว้าวผมได้อันดับที่สองนะอันนี้สองชื่อชื่อผมนะครับ
Just another day.
นี่ดูรูแรงผม แน่ ต่อไปจะไปแวงแรงมั่ง อีเจ้าไม่ อีเอซามินิมามินิก็นมันมันโอ้ยเอาดินดีเนาะโอ้ยทำไมมาด่าเรือเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อย่างเอ้ย อีทุกคนทุกคนฟังในนี่นะ
ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว มาดูกันว่าที่นี่จะเป็นยังไง โอ้โห
ผมดูวันพีชอยู่ <laughs> ยอปัญญาอ่อนวันพีชน่ะหยอกล้อเล่น วันพีชโคตรตึง อันอันนี้คือมันยังไม่เล่นนะคุณ ผมถามให้มาดิ อ๋อ ทุกคนสงสัยว่าทำไมผมยิงมันไม่ตายใช่ไหม อันนั้นมันเป็นแบบ ข้ามเกมทุกคนมันมันเหมือนแบบ เป็นแบบเหมือนอมตะชั่วคราวแต่มันไม่ใช่มันเป็นการการดูรอบลาดลาดราวก่อน เนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือศึกจริง
Smoke out.
สโมก เจอกับเจอเจอกับคนจริงไม่ก็เจอกับคนบางการ เชี่ยเสียงใครวะ ขออนุญาตปิดไมค์นะครับ ผมจะปิดไมค์ไม่ให้ใครรบกวนนะ
We've taken the lead.
โอ้ตายสองคนเลย ของรวมดัก
Target down.
พี่ พี่โชว์ เอ๊ะลืมเตามานี่มานี่มา แค่ทำที่เดียว
Target.
เชอร์เกอร์
We've taken the lead.
อุ้ยชิคกี้ผมตาย
Killer drone deployed.
โอ้โห ตายแน่นอนกู อืมอื
Almost
ม
Keep it up.
เก่งมากเลย
Smoke out. Sniper.
sniper เหรอมี sniper เหรอ
Changing mag, cover me.
sniper หรือ snipe โกอะ มึงโกเหรอฮะ มันเลงมันเลง โอ้ยเอ้ยวันนี้เมื่อยว่ะ ผมจะไม่ค่อยทำคลิปคลิป เต้นหรือ
Throwing smoke grenade.
คลิป คลิปถ่ายแบบพวกเพลงอะไรนะผมจะค่อยมาทำวันหลัง
Enemy in sight.
มันจะเป็นแบบยะ ว้าวว้าวว้าวหนูตัวอะไรใหญ่จังวะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมผม
Contact with
ว้าวเจ็บแค่
U A V online.
ใหญ่กว่าเขาอะ ยิงไม่โดนสักเม็ดเลยอ่ะ
Reloading, cover me.
ยิงไม่โดนสักเม็ด
Enemy down!
We've taken the lead.
อย่าถามทำไม ครับพี่ น้องน้องน้อง
Sniper down.
U A V recon standing by. U A V standing by. Hunter killer drone on standby.
โอ้ยบูมบูมชาการะคา นี่นี่นี่
Predator missile inbound.
นี่ นี่ โดนไปหนึ่งคิว อันนี้มัน คือโดนไปคิวเดียวนะ
U A V online.
ผม
Friendly hunter killer drone deployed.
น้อง
Keep on. You're winning this one.
Enemy down.
ว้าว ว้าวแพนตาซีเบบี้นี่มันมันจะมีชอบมีคนมาหลังนี้ ไม่เอ้าจบแล้วเหรอโอ้ยังไม่มาเลย ตายอีกวะเนี่ย แล้วแล้วเรามาดูของเขากันว่าเขาเก่งไหม เขาชื่อ sniper เหรอ เช็ดแค่ เฮ้ยทุกคนว่าว่าผมจะได้อันดับที่สองผมว่าผมได้อันดับที่สองไม่ก็สาม นั่นเลยว่าอันดับที่สองไอ้เหี้ย โอ
Mission accomplished.
้
Good work.
เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่เอาด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้เอาหนูอันนี้นี่พี่ชายพี่เอ๊ะ <laughs> อะไรวะ ทำไมกูเลือกไปอันนึงไม่มาหนึ่งไม่เลือกไปอันนั้นมาอันนั้นวะ ว้าวโทษฟังฟังในนี่นะ
แจ๋วมารับ quest
นะกวนตีนผมผมโอ้ด่านด่านนี้ผมชอบ อันนี้ผมกวนตีนอยู่ หยอก โอ้ น่ารักชิมิชิมิแบบนี้ใครใครจะกวนลงวะผมจะเล่น sniper โชว์ ถ้าผมแพ้ผมยอมวิดพื้นสิบครั้ง
Frontline.
ถ้าตานี้จบอะ ถ้าตานี้จบและและถ้าผมแพ้นะผมยอมวิดพื้นสิบครั้งโอเคป่ะ ถ้าตานี้ผมตาย วิดพื้นตาหลังนะ วิดพื้นจบเกมอะ รอรอรอ บอก
Sniper down.
ชิบหายแล้ว
Lost the lead.
จบเกมแล้วทุกคนจบเกมเดี๋ยวผมจะวิดอ้าวลืมเปลี่ยน จบเกมนะ ผมจะไปเปลี่ยนเอ้ยผมจะวิดพื้นสิบครั้งนะเปลี่ยน อะไรวะ ก็ผมเล่นไม่เป็น เมื่อก่อนผมเล่นตึงนะ sniper เดี๋ยวนี้ค่อยไม่เล่นแล้วอ่ะ ช่วงนี้เล่นไม่เป็น
Changing mag! Cover me!
พวกแม่
Lost the lead.
What the hell What the fuck What the fuck คือเหี้ยเอ้ยหยอกหยอกเราเล่นคน ชิมิชิมิน่ารักจุมิจุมิ อามีตนโยผักกบ มาดิฮะ
Target down! Changing mag! Cover me!
พี่ฮะพี่ฮะดิฮะ พี่ฮะ พี่ฮะ เอ้ยแรกเนี่ยพี่อ๋อ
I'm hurt!
Lost the lead.
ไม่ชอบกระบอก มันจะมีคนผ่านมา อื
Enemy down!
มนั่นแหละ
Reloading!
มันเช่มาละ มันเช่ ไม่รู้อ่ะ เออ ไปดิ
Pick it up, team.
Targets in sight.
ไอซีจีแม่แม่งมากิมตาย แม่งเป็นแบ็คทีเลย ชิบหายแล้ว โอ้โอ้เพเหรอ อ้าว แพ้ แพ้ แพ้ทุกคน แพ้ได้ไง แพ้ได้ไงจะตาย ฮะอ้ว ไม่ไหวเดี๋ยวอ่ะทุกคน
We lost the lead.
เห็นไม่เป็น มันหมาหมาควาย มันเป็นหมาหมามันจะกัดกัดนะ อย่าอย่ามาแบน มัด ได้เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปใส่แม่งเลยเอาปะไอ้จุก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 อะนะ เดี๋ยวรอดูเลยผมจะจุกหรือเปล่า มาดิฮะเอ้า
Lost the lead.
ดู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 คนดู หนุ่มดิฮะเอ้า โอ้กระเด็นผมยังไม่ฆ่าเลยสักตัว
Bring it up, squad.
ระเบิดระเบิด มึง ฮะ
Heads up, team.
แป๊บนึงอัด คลิปอยู่
Enemy U A V spotted. We lost the lead.
อืม ซื้อให้ครับ
Tango down.
Heads up. Enemy U A V spotted.
แล้วนะทุกคนตายตาย ตาย
Hostile hunter-killer drone inbound.
ไอ้ดาวสิ เบ อื มไม่ชนมือ
Contact with enemy.
เอางอกเอามาดู นู่นนู่นมันไม่ได้ตายแล้วตายแล้วทุกคน อีก เอาเพอะ เฮ้ย ข้ามข้ามข้ามคนผมไม่อยากดู ไม่ใช่ทีผมไม่อยากดู เพได้ไงอ่ะ แพ้ โคตรกากแพ้
Priority tasking failure.
นี่เหรอ อย่าเลยแพ้ เออเลิกด่าแล้วนี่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 ว่าด่าด่าด่าไม่ได้ด่านั้นหรอกแพ้เพิ่มแม่เบื่อ อืออืออือเออเออ เฮ้เธอสิเบบี้ เจ้า อือหยอกหยอกเราเลย นี่นี่ ถ้าถ้ามันไม่มีแบบเขตอ่ะเอามาตัดแบบ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เรือ sniper ถ้าผมใช้ sniper ไม่ได้นะยอมที่พื้นเอ้ยลืมไปตั้ง ถ้าตอนนี้ผมแพ้นะยอมที่พื้นสิบสิบครั้งเป็นยี่สิบ อ่าเดี๋ยวผมเปิดเปิดกล้องเลย โอเค โอเค โอเคโอ้ย โอเค ตายเหรอ เฮ้ยไม่ชีวิตมามอง
Lost the lead.
Enemy contact.
อะไรวะ มีโมโห
Changing mag, cover me. Reloading.
มันฆ่าเยี่ยนี่ไม่ได้ เลย
Changing mag, cover me. Throwing smoke.
ฟังฟังฟัง
We've taken the lead.
Enemy in sight.
Friendly hunter-killer drone deployed. U A V online. U A V recon ready for deployment.
Tango down.
What the hell อ่ะอ๋อมาสับตัวทุกคนอ่ะ ไม่แพ้ก็บุญแล้วอ่ะ นั่นน่ะนะ What the hell อ่ะ What the hell
Fight harder.
ได้
Smoke out.
เจ็บ เจ็บ เนี่ย มาสิโอ้ยควันด้วยจ้ะ
Enemy contact.
โอ้ยโอ้ย จะตายดิงวะ
Get up.
Contact with enemy.
มั่วแล้ว ว่าแผนแท็กซี่ โอ้ตายพร้อมกัน อย่างนี้ไม่มีที่อะไรเดี๋ยวผมแก้มือแก้มือเลย
Smoke out.
นี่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 
Targets in sight. Sniper.
น่า ยิงมันไม่ได้
Reloading.
ลูกแล้ว ข้าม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 โอ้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 มีตาต่อไปมีตาต่อไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆถ้าตานี้ผมชนะนะ ทุกคนต้องกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย
Smoke out. Enemy in sight.
ทุกคนสามารถ มีคำพูดมาแล้วมีคำพูดมาแล้วคำพูดมาแล้ว
Ready for deployment. Predator missile awaiting orders.
What the เออดูเพื่อนกูแตกไปเลย
Predator missile inbound.
โอ้
U A V online.
โอ้โอ้
We've taken the lead.
อืมวะ กูก็โกงไปดิโอ้ย
Get down.
โอ้ มันเป็นปืนใส่ผมว่าฝั่งเราแพ้แน่นอน กูกูได้มีปืนแน่ ไม่ อีคุย
Smoke out.
Keep on them. We're winning this one. We've taken the lead.
ไอ้ชั่ว ตายแน่อุ้ย เอาทำไมฝั่งเราได้แค่ศูนย์นะ
Smoke out.
อะไรไม่เป็นไม่รู้ หมาฆ่าหมาเหรอฮะ ฆ่าหมาเย่ชนะทุกคนบะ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 เย่ผมอันนี้อันอันนี้อันนี้คือผมนะ อันนี้ผม นี่อันนี้ผมเองผมเอง อันนี้ผมมาผมมาครับผมมาครับเป็นไง อยากได้ปืนเนี่ย มันเอาจะจากไหนอ่ะ ผมยังไม่เชื่อข้างล่างกับข้างบนนะ
Just another day. Job.
ว้าว ว้าว โอ้ย คลิปนี้จะไม่มีตัดต่อคือถ่ายสดเลยนะทุกคนถ่ายสดไม่มีการตัดต่อ ผมว่าหลายชั่วโมงอ่ะ นั่นแหละกูว่าแล้วจะมีคน ไม่ เรือมันเล็กอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้เป็นพวก security เอ๊ะ สปอร์ตี้นี่เผาตัวเองไม่ได้เลย ไปฟังอีกรอบนึง
เราจะชนะแน่เราเป็นโจรม้าฟ้านะทุกคน
เย้ นี่มันแกล้งแกล้ง ไปแกล้งไป
Smoke out.
ไปไป Let's go baby Let's party baby ว้าวทุกคน
Down. Tango down.
ไม่พวกกูตายเพราะมึง ไปฆ่ามึงว่า
We've taken the lead.
ตายเพราะมึงอีกแล้ว
Changing mag. Cover me.
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่ครับไม่ครับใจ ว้าย ไม่หลายนาทีก็หลายชั่วโมง
I got shot. Smoke out.
เอาเอาเอา what
I got shot.
เพื่อนแย่งผมเองอะ
Reloading.
มาสัตว์ มา
Lost the lead.
บ้า ถ้ามึงอยาก ยิงได้ก็ได้หมดอ่ะ เอ้ย
Get up.
มันมันไม่สงสารน่ะ แหม
Enemy down.
ลมก็ลง ไม่ก็หรอ เว้ย หลอกหลอกคนเขาเป็นอะไรที่ไม่ ใช่
Lost the lead.
มาฆ่าเพื่อนกูเหรอ ไอ้ที่นี่ก็ฆ่าเพื่อนกูเหรอ ว้าวว้าวแค่แค่แจว ไปเอาดาวกระจายไม่ได้แล้ว เอาเพลอีกแล้ว เพลงแล้วอ่ะ ว้าย เริ่มเบื่อแล้ว เริ่มเบื่อการการแพ้
Throwing smoke grenade.
แก้ตัวได้กูแก้ตัวกูแก้ตัวอะไรได้ ได้ ได้กูใช้มีด มึงอยากรู้
Lost the lead.
มึงกับกูมึงกับกูเอาอะไรวะ มึงกับกู จบกัน
Be advised, hostile sentry gun spotted.
เฮีย มึงกับกูจบกันแน่ มึงกับกูจบกันแน่มึงกับกูจบกัน มึงกับกูจบกันแน่
Lost the lead.
เวทาซีเบบี้
Enemy X S one Goliath incoming.
เวทาซีเบบี้
Friendly X S one Goliath is landing.
ช่องนี้มันจะร้อนรนหน่อยนะครับ What the hell
Bring it up, squad.
เอาเอาเอาเฮียเฮีย มากูจะเลงแมงเหี้ยเอ้ย
Contact with enemy.
โอ้ นะไปดูฝั่งมันด้วยว่ามันเป็นยังไงวะ น่ะอันนั้นผมอ่ะ ยิงอย่างมั่ว โอ้ดูแพ้ชนะครับ กดไลค์เขาไปหนึ่งทีแล้วก็ฆ่าแม่งเลย ไม่มีการตัดต่อครับ แม่งเอ้ย แพ้อีกแล้วกู ช่วงนี้มีคนจะไม่ค่อยมาดูคลิปคลิปผมนะ ไม่ชอบเลยอะไม่มีใครมาดูคลิปผมเลยอะไม่มีใครมาดูคลิปผมเลย นี่ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ด่านตำนานไอ้เหี้ยนี่ด่านตำนาน เย้ด่านตำนานมาแล้ว ว้าวไปไปหันไปทางมัน พระองค์เนี่ย ทุกคนฝากดูให้หน่อยได้ไหม อ่ะไม่ใช่ด่านในตำนานดิกูเลือกผิดด่าน โอ้ผมพูดผิดด่านนะไอ้ด่านนี้มันเป็นด่านด่าน sniper ลุง โอ้โห
Frontline.
ฟาบาท ฟาบาทเอ้ย ที่จะไว้เบ้อ
Throwing smoke.
ไป เอ้าอะไรวะยิงผม
Tango down. I'm hurt.
We lost the lead.
Targets in.
เฮ้ย ตีกูทีเดียวเลยเหรอวะ มึงกูกลัวมึงอะมึงมาดิ มึงจะด่ากูมึงก็มา ไอ้เลี้ยวตะยำไอ้เหี้ยย
Target down. Enemy contact. Reloading.
ำว้ยเหี้ย เยอะ ไอ้อันนี้ขอขอโทษครับขอโทษ ผมด่า ไม่ได้ด่าเกมนะผมด่าตัวเอง เพื่อ ว่ามึงได้ละ
Smoke out.
สมมติแก้ว
Enemy in sight.
ฮะ ฮะ อ๋อให้ซื้อปลากระป๋องใช่ปะ ตายตายขอจบเด็กเพียงเท่านี้นะครับ